วันนี้จะมาแนะนำกับรถนิสสันนะคะ ตอนนี้เรามี 5 คัน 5 สีค่ะ
จะมีสีดำ สีขาว สีส้ม สีฟ้า และสีชมพูนะคะ จะเป็นอีโคคาร์สุดยอดของประหยัดน้ำมัน 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมินนี่ค่ะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานมาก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 เลย แล้วก็วันนี้มินนี่มาพร้อมกับ Vios สีเขียวปี 2012 ค่ะ Vios คันนี้นะคะ ก็มาพร้อมสีเขียวสดใสเหมือนมินนี่เลยค่ะ นั่นแหละ โอเค แล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีดีดาวน์ 9 บาท ผ่อนชิวๆเพียง 4,000 บาทค่ะ ตามมินนี่มาชมภายในและภายนอกกันเลยค่ะ จากที่เราชมรอบคันกันแล้วนะคะ เราจะมาชมออปชันแต่ละจุดของ Brio คันนี้กันค่ะ แม่งมาพร้อมกับจอทัชสกรีน 7 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ และมาพร้อมกับกระจกข้างปรับไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวมินนี่จะพาชมด้านหลังนะคะ ว่าใส่ของได้เยอะแค่ไหน สำคัญนะคะ ด้านหลังนะเป็นกระจกแก้วนะคะ ปรับเบาะด้านหลังได้เลยนะคะโอ้โห กว้างมากเลยค่ะ สามารถนอนได้เลยนะคะเนี่ย ยางนะคะ เปลี่ยนมาใหม่แล้วทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ขนาดยางก็ 185/65 R14 ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาชมภายในห้องเครื่องนะคะ ว่าจะสวยเดิมแค่ไหน เปิดเลยค่ะ เป็นเครื่อง Honda iVTEC นะคะ 1,200 cc ค่ะ บล็อกเครื่องเดิมทั้งคันเลยนะคะน็อตเนี่ยไม่เคยหลุดไม่เคยแกะไม่เคยแงะไม่เคยอะไรเลยค่ะ สำหรับ Honda Brio 1.2S เกียร์ออโตเมติก ปี 2012 นี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 279,000 บาท โอ้โห ราคาถูกมากเลยนะคะ ในท้องตลาดนะคะ ถ้าเกิดแบบว่ามาจากคลิปนี้เนี่ยนะคะ เราจะลดให้เป็นพิเศษเลยค่ะ เตรียมกันไว้ เตรียมกันไว้ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ